และผู้ประกอบการรายต่อไปคือเจ้าของกิจการเช่าเครื่องจักรที่ทุ่มเทเพื่อครอบครัว
ครับ สวัสดีครับ ผมชวลิต ติรณกุล founder Trirana.com ครับ
ครับผมชัยวัฒน์นะครับนาคประดิษฐ์ครับ ก็เป็น founder ของ Tirana.com ครับ
Trirana.com เนี่ยเข้ามาเพื่อเป็น Agoda สำหรับ Rental Equipment เราจะมี Supplier อยู่ในนั้นพร้อมชื่อแล้วก็ตัว Equipment Type Equipment Type ตอนนี้เรามีอยู่ แปด ตัว Supplier เนี่ยเรามีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย Supplier จากประสบการณ์ของผมด้วย แล้วก็ น้องทีมงานที่เราทำร่วมกันเขาอยู่ในวงการก่อสร้าง ปกติเนี่ยการเช่าเครื่องจักรเนี่ยตัว user เนี่ยเขาต้อง search หรือว่าติดต่อเซลล์เพื่อจะเช่าเครื่องจักรนะครับ ก็ต้อง search ขอราคา pain point ของมันก็คือไม่มีรถพอ ไม่มีตามสเปค ก็จะต้อง search หาเจ้าใหม่ การ search หาเจ้าใหม่ แน่นอนมันราคามันไม่ได้ถูกต่อรองตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันก็ไม่ใช่ราคาที่ดีลที่ปกติ รายได้ที่ได้จากเว็บไซต์เนี่ยนะครับแพลตฟอร์มนี้ก็คือ หนึ่ง ก็คือคอมมิชชั่น สามเปอร์เซ็นต์จากซัพพลายเออร์ อันที่สองก็คือตัวของ subscription ของ user ซึ่งผม create ไว้อยู่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อเดือน วันนี้ผมมาขอ Shark อยู่ที่ สอง ล้านบาท แลกกับหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ขออนุญาตเป็นการเปิดบริษัท ใหม่ร่วมกัน
เงินสองล้านบาทนี้จะไปทำอะไรบ้างคะ
ตอนนี้มันยังไม่ on production เนื่องจากผมมีปัญหาเศรษฐกิจของบริษัทตัวเอง ก็เลยบอกว่าขอให้ไปเปิดแยก เพราะว่าตัวบริษัทตัวเองเนี่ยเบ็ดเงินไปแล้วมันไม่พอ ผมก็เลยใช้เงินตัวเองไปพอใช้เงินตัวเองไปปั๊บสักพักหนึ่งมันก็ติดปัญหาเรื่องรายรายรับของตัวเอง
ผมฟังดูเหมือนมีซัพพลายเออร์เยอะละถูกไหมแต่ว่าเราฝั่งลูก
ใช่ทั้งทั้งที่รู้จักแล้วก็มี Data ที่หาไว้
ปัญหาคือไม่มีลูกค้าหรือว่ายังไงครับผม
ผมประสบปัญหา cash flow ผมถึงอยากได้ Data เข้ามาเยอะๆ และ User จะเข้ามาใช้งาน Subscription ก็จะได้รายได้เป็นรายได้หลัก
ที่มาคิดอันนี้เพราะอันเก่าเนี่ยประสบปัญหา
เอ่อผมอยู่ในวงการทั้งเจ้าใหญ่ ที่เป็น Main Constructor แล้วก็ SME Pain Point ของการเช่าเครื่องจักรมันคือ Human Error อย่างเช่นอย่างเนี้ย ไม่มี Under Table แน่ๆ Supplier มันก็ไม่ต้องมานั่ง Under Table กัน มันก็จะไม่ High Cost หลังจากที่มันมี Data Lake แล้วเนี่ย ความสนิทของเซลล์มันจะหายไป
ทำไมถึงคิดว่ามัน rebate ไม่ได้ มันก็ยัง rebate ได้อยู่ดี
เขาจะเห็นข้อมูลย้อนหลังที่เขาเคยเช่า จริง ๆ โดยที่ไม่สนิทกับเซลล์ แล้วก็ user ในการล็อกอินอ่ะมันไม่จำเป็นต้อง one user ผู้จัดการจัดซื้อ ผู้จัดการโฟร์แมนสามารถที่เข้าไปล็อกอินดูได้
หมายถึงว่าในแอปนี้จะมีฟีเจอร์ e-bidding ไว้ให้ด้วย
ใช่ใช่จริง ๆแล้วเราหน้าฉากเราเป็นห้างในการเช่าเครื่องจักรเราปล่อย Marketing โฆษณาโปรโมชั่น สาม เดือนนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วต้องการ Data Lake เพื่อเอาอันนั้นอ่ะไป cover ให้ได้รายได้ที่ยั่งยืน
แล้วแบบนี้ในตลาดมันไม่มีอะไรแบบนี้อยู่เลยครับ
มีใกล้เคียงอยู่เจ้าหนึ่งไม่โชว์ชื่อซัพพลายเออร์คือสมมุติว่าเช่าเครน ยี่สิบห้า ตันเขาจะเลือกให้เลย
สมมติถ้าเจ้าใหญ่เนี่ยกำลังในการต่อรองเขาอาจจะเยอะกว่าไอ้ตรงเนี้ยพูดง่ายๆคือราคาของเขาเนี่ย ถ้าเทียบกันเนี่ยเขาจะถูกคุณอะแล้วแบบนี้เราจะมาแก้ยังไงครับ
ผมจะรู้ว่าช่วงไหนผมควรจะเทรดไปทางไหน equipment ไหน ผมรู้ว่าผมจะเอา Data ข้อมูลเนี่ยเสิร์ฟตอนไหน
อันนี้ผมถามงี้ดีกว่าสมมติคุณโทรมาเงี้ยคุณจะให้เขาไปจองผ่านเว็บหรือคุณจะเข้าบริษัทเขา
เอ่อผมผมตัวออฟไลน์ผมผมผมหยุดไปแล้วครับ
หยุดไปแล้วอ๋อ
เพราะว่ามันมันมัน collapse ไปแล้วเรียบร้อย
อ๋อคือคือหยุดแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่ผมทำออฟไลน์เพราะผมดันทุลังต้องการให้อันนี้มันขึ้น
โอเค
แต่เนื่องจากผมไม่มี dev ประจำ
เมื่อกี้ที่บอกว่า มีหนี้เยอะเนี่ยผมแค่กลัวว่าสมมติคุณได้เงินสองล้านบาทจาก Shark ไปเนี่ยจะเอาไปถมหนี้เก่าหรือเปล่า
ผมถึงบอกให้แยกบริษัทไปไงครับ
เข้าใจอันนั้นเข้าใจเพียงแต่ว่าประเด็นเนี่ยแล้วของเก่าเราจะใช้หนี้ยังไงแล้วของใหม่มาเราเราจะบริหารจัดการยังไง
เอ่อนั่นเป็นหนี้ส่วนตัวของผมเองในการบริหาร ถ้าคุณไม่สะดวกใจผมยินดีให้คนอื่นถือหุ้น
อืม
แต่เว็บตอนนี้ใช้งานได้ใช่ไหมคะ
คือ front-end เสร็จแล้ว back-end เสร็จแล้ว น้องเขายังเชื่อมและ on เว็บยังไม่เสร็จ
โอเคเพราะสองล้านนี่ค่าทำเว็บ
ใช่
ประมาณการรายได้ไว้เท่าไหร่นะคะ
ปีแรกก็อยู่ที่ประมาณสองล้านต่อเดือน
สองล้านต่อเดือน
ใช่ครับ
ก็คือคอมมิชชั่น
ใช่ครับ แล้วก็ภายใน หก เดือนหลังจากนั้นนะผมถึงจะ on ตัวของ freemium ก็คือ subscription
แต่สามสองล้านนี่ต้องเท่ากับมี volume การเทรดการเช่ากันประมาณเท่าไหร่
อยู่ที่เดือนละสองล้านประมาณนั้นครับ
เห็นหลาย ๆ จุดที่ยังดูไม่ค่อยชัดเจนทำไมจะต้องดิวผ่านแพลตฟอร์มนี้ เพราะจริง ๆ ถ้าเป็นเนยเข้ามาลองเนี่ยเนยก็เข้ามาแล้วก็ search เสร็จก็ไป Google เบอร์แล้วก็โทรออกไปเองไม่ต้องจ่ายคอมมิชชั่นก็ได้ค่ะก็จริง ๆ อาจจะคิดว่าเนยขอผ่านดีกว่าค่ะ
คือสำหรับผมเนี่ยเว็บแบบนี้มันใช้เวลาทำแป๊บเดียวถ้าทำมาสักพักหนึ่งแล้วเว็บนี้ยังไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่าคุณคุณมีปัญหาด้านการหาโปรแกรมเมอร์หรือว่าหา tech มา support คุณได้เงินไปมันไม่ได้แปลว่าคุณจะมีโปรแกรมเมอร์เก่งๆมาจอยคุณนะคุณก็ยังต้องไป outsource อยู่หรือนู่นนี่ไปใช่ไหมครับก็น่าจะไม่ได้แก้ปัญหาด้วยเงินสองล้านนี้อันที่หนึ่งอันที่สองผมคิดว่า business model ที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ยก็คุณอาจจะมองว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ว่าผมก็มีประสบการณ์แล้วก็มองอีกแบบหนึ่งตอนนี้ก็ยังจุดไม่ตรงกันครับผมก็คิดว่านี้ขอผ่านก่อนนะครับ
สิ่งที่ผมมองว่ามันยังเป็นอะไรที่อ่อนแล้วก็ยังยังไม่ ยังไม่ชัดเจนคือว่า เราจะหาเงินจากตรงนี้ได้ยังไง user ก็ยังไม่มีมันยังเร็วเกินไปที่จะตอบได้ว่ามันออกมาแล้วจะดีหรือไม่ดีแล้วผมยังไม่เห็นจุดขายของคุณว่ามันแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไงผมคิดว่าผมขอผ่านก่อนดีกว่า
ผมไม่เชื่อว่าอันเนี้ยจะขจัด เรื่องของการจ่ายตะกี้ที่บอกจ่ายใต้โต๊ะมีการ bidding มันไม่ได้ขจัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสุดท้ายก็กลับมาที่ connection เหมือนเดิมคิดว่าอันเนี้ยยังไม่ได้เป็น solution ร้อยเปอร์เซ็นต์งั้นขอผ่านก่อนนะ
เมื่อกี้เนี่ยคุณบอกว่าคุณทำออฟไลน์แล้วก็ด้วยเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่คุณก็บอกว่ามันไปไม่ได้ไม่ดีจนเกิดหนี้อย่างน้อยเอาเป็นว่าชื่นชมคุณก็มีแผน B ละคุณจะมาเปลี่ยนเป็นออนไลน์ สมมุติว่าถ้าแผน B นี้เนี่ยก็ยังไม่สำเร็จอีกคุณจะทำยังไงกับชีวิตคุณต่อฮะ
ผมเคยล้มแล้วอะ แล้วก็ ไอ้แพลตฟอร์มเนี้ย ผมทำมา เกินสามปีแล้ว ล้มแล้วลุกอะครับ เอาใหม่ แก้สิ่งที่เคยล้ม ไอ้บริษัทออฟไลน์เนี่ย ไม่ใช่มันไปต่อไม่ได้นะครับ แต่วงการก่อสร้างพอมันไม่มีมันไม่มีเงินในกระเป๋าเนี่ย มันก็ต่อไปไม่ได้ เรารอเครดิตผมรอเครดิตเขาไม่ได้ ผมมีลูกค้าที่ใช้ แต่พอประสบปัญหาโควิดแล้วมันก็จบ ตอนเนี้ย ผมไปสมัครงานด้วย เพราะว่ารายได้เข้าบ้านต้องมี ไม่ใช่มีแต่ตัวเลข ไม่เคยอับอายอะไรเลย ที่จะไปสมัครงาน เอาให้อีก เอาให้สุด สิ่งที่อยากได้จาก shark เนี่ย ไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวได้แหละ
โอเคค่ะ ก็ถือว่าชื่นชมในความมีสปิริตของความเป็นนักสู้ของคุณน่ะนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยก็ยังเชื่อว่าธุรกิจนี้ก็ยังเป็นธุรกิจที่อย่างไรก็ดีก็ต้องอาศัย connection อาศัยการรู้จักกันถึงได้เกิดการซื้อการขายขึ้น แต่ว่าด้วยความชื่นชมในตัวคุณแล้วก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะลองเสี่ยงกับคุณดู จะ offer ให้ที่สองล้านสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าคุณจะเริ่มทำธุรกิจออฟไลน์ใหม่เนี่ยต้องเอาเข้ามารวมในบริษัทนี้ด้วย
ถึงกับหนักใจเลยครับ เพราะข้อเสนอของ shark จริง เสนอที่ สอง ล้านบาทแลกกับหุ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าผู้ประกอบการจะทำธุรกิจเช่าเครื่องจักรแบบมีหน้าร้านต้องเอามารวมกับออนไลน์ด้วย
ตกลงคุณรับข้อเสนอไหมคะ
รับข้อเสนอครับ
ค่ะยินดีที่ได้ร่วมงานกันค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะยินดีค่ะ
อันนั้นถ้า shark จริงให้โอกาส ผมว่าตรงนี้เข้าสู้ครับ ขอบคุณครับ